สวัสดีครับอาจารย์นิยมสมวาจานะครับวันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับที่จะได้เกษียณแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจ ในส่วนลึกๆนะครับที่จะได้เห็น ไปสบาย <laughs> หมายถึงว่าความสบายอกสบายใจนะครับก็ ไม่มีอะไรจะให้เนาะนอกจากจะฝากบทเพลงบทนี้นะครับเป็นบทเพลงอันล้ำสมัยไว้ให้เป็นของฝากในวันสุดท้ายวันนี้กันแล้วกันนะครับ ก็ ก็ขอเชิญรับฟังของฝากจากผมได้เลยครับเพลงล้ำสมัยครับผม เฮงเงเงย สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนพ้องกลุ่มบริหารทั่วไป ผมไม่มีอะไรมาก แค่อยากฝากความในใจ อะไรอะไรหรือก็ไม่มี เรื่องแบบนี้ก็มันอยู่ที่ใจ ในโอกาสงานเกษียณ หมุนเวียนปีละครั้งไป แต่พอมาปีนี้เจอกับพี่นิยมเข้าจนได้ผมถึงกับ ฝันร้าย เข้าข่ายว่าตกกระใจ ทำไมมันเร็วยิ่งนัก เพิ่งรู้จักกันมาได้ไม่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ผมว่ามันยังน้อยไป น่าจะอีกสักสิบกว่าปี พี่แกก็ยังมีแรงทำได้ คนดีมีคุณภาพ ทุกคนทราบรู้อยู่แก่ใจ แสนเสียดายหนักหนา เสาหลักกลุ่มบริหารทั่วไป ทำงานไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เคยเจ็บป่วยไข้ อย่างดีก็แค่ไอ <laughs> ยังไหวยังไหวก็ยังได้ก็ยังได้ ดูแลหลายอย่าง ทุกอย่างได้ดังใจ ผู้บริหารทุกท่าน มีงานก็เรียกใช้ ไม่มีขัดศรัทธา งานหลายหน้าก็รับไว้รับไว้ เพราะเป็นงานบริการ ของกลุ่มบริหารทั่วไป ใครๆก็รู้จัก รู้จักมักถามไทย อาจารย์นิยมอยู่ไหม อยู่ในเรียกตามหามีคนอยากพบอยากเจรจาเกือบทุกเวลาผมว่าน่าวุ่นวาย แต่แกก็เก่งจัง แต่ Kaekoh เก่งจัง สับรางได้มันดังรถไฟ สุดจะกล่าวสาธยายอาจารย์ทำไว้ นั้นมากมีถ้าเวลามีมากกว่านี้ เห็นทีถึงกับต้องสาวใส แต่เวลามันน้อยเกินไป ไม่อยากฝืนใจคนฟัง นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนฟังก่อน ท่อนนี้ท่อนสุดท้าย ขอให้คุณครูนิยม ที่ผมนับเป็นญาติผู้ใหญ่วันนี้ต้องกะเสียนไป ยังไงยังไงฉุดไว้ก็ไม่ได้ จงมีแต่ความสุข ลุกนั่งให้สบายสบาย ล่องใต้ขึ้นเหนือไม่รู้จักเบื่อก็ไม่รู้จักนาย ร่างกายให้แข็งแรง ใครแช่งก็ขอให้มีอันเป็นไป โควิดโรคร้าย ขอด่าใหญ่ดำกายมากล้ำผมที่ขาวให้ยอมดำนั้นสิ่งสำคัญใช่ไหม จะได้ดูหนุ่มกว่าวัยจงมีเงินใช้และมีทองมาจ่ายสิ่งใดๆผมได้ล่วงเกินสิ่งใดๆที่ได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะบังเอิญหรือไม่ ขออภัยขอโทษ ขอโปรดจงให้อภัยอันนี้แหละสุดท้ายจริงๆผมอยู่นิ่งๆแต่คุณก็ทิ้งผมไป เอชา เอชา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 หน่อย แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมกับครูป๋อก็มา อวยพรนะครับ อยากจะอวยพรให้ป๋านะครับ ในฐานะที่ป๋า เกษียณอายุนะครับผม
ป๋าฟังอยู่นะ
นะครับ ป๋าฟังอยู่ใช่ไหมครับป๋าอยู่ข้างหลัง
ป๋าอยู่ข้างหลัง
<laughs> นะครับ ก็ขออำนาจ คุณศรีพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของโรงเรียนนะครับ ขอให้ ป๋ามีความสุขนะครับ ในการชีวิตเกษียณมีอายุมั่นขวัญยืนยืนนานนะครับ แล้วก็ อย่าเพิ่งทิ้งผมกับครูป๋อไปไหนนะครับ ยังต้องมีเรื่องปรึกษาป๋าเยอะนะครับหวังว่าโทรไปป๋าคงจะรับนะครับ ไม่หนีไปอยู่ที่ไหนนะครับ ขอบคุณครับผม ขอเชิญครูป๋อครับ
ครับ อ่า ก็ผมก็ใจหายนะครับ ที่ป๋าเนี่ยนะครับ เป็น ทุกสิ่งนะครับ เป็นทุกสิ่ง ปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น การทำงานนะครับ การครองตนนะครับ ตอนนี้ป๋าเรียกแล้วนะครับ ครองตนนะครับ ครองโตครองคนแล้วก็ครองงานนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ผู้สั่งสอนนะครับต่างๆนะครับ ให้ พวกผมเนี่ยนะครับได้ทำงานนะครับ อย่างราบรื่นนะครับ อ่า แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ อ่าก็ ก็ใจหายนะครับที่ป๋าเนี่ยนะครับ เป็น
หายใจ
เป็นแม่ทัพที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นแม่ทัพที่สำคัญนะครับ ของโรงเรียนแล้วก็ของงานอาคารนะครับ อ่าใจหายนะครับ ก็สุดท้ายก็ ขอให้ป๋าเนี่ยนะครับ มีความสุขอ่าหลัง เกษียณนะครับ อายุราชการนะครับ ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่า ก็ขอบคุณนะครับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณต้อมนะครับ ตอนนี้ป๋าเรียกแล้วครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่นิยมนะคะในทุกๆเรื่องที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ มีปัญหาก็ถามไถ่พี่นิยมได้นะคะ เรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องส่วนตัวพี่พี่นิยมก็คอยช่วยเหลือนะคะ ลืมกุญแจรถก็อุตส่าห์ขับรถไปส่งที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถามเรื่องแม่ตลอด อันนี้ประทับใจมากนะคะ ขอบคุณมากๆจริงสำหรับทุกๆเรื่องนะคะ เป็นผู้ที่แบบคอยช่วยเหลือโรงเรียนด้วยนะคะ จะมาโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ก็เจอแต่พี่พี่นิยมนะคะ แล้วก็ขอให้พี่นิยมนะคะ เกษียณอย่างมีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับหลานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาวดีงามวิไล กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ งานพิเศษ หัวหน้างานโภชนาการกลุ่มบริหารทั่วไปนะคะสำหรับพี่นิยมเนี่ยจัดว่าเป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียนรุ่นบุกเบิกก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพี่นิยมเนี่ยอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่รุ่นกางเต็นท์สอนเลยนะคะ จนเห็นถึงการพัฒนาของโรงเรียนจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่นิยมก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ การที่ได้ทำงานร่วมกันกับพี่นิยม แป้นก็มีความประทับใจพี่นิยมได้สอนงาน การวางตัว การทำงานร่วมกัน ถ้าเกิดปัญหาในงาน แป้นก็จะยกหูโทรศัพท์ปรึกษา อย่างเช่นโรงอาหารน้ำไม่ไหล หลอดไฟนีออนไม่ติด ประตูม้วนเปิดปิดไม่ได้ น้ำ ร้านค้า น้ำไม่ไหล จนหรือบางทีก็น้ำท่วมหลังร้านก็ได้รับการแก้ไขอย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะ พี่นิยมเนี่ยจัดว่าเป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียนที่ดีเก่งมีความเมตตาทั้งเพื่อนพี่คนงานนักการพันโรง เป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่คิดเล็กคิดน้อย มีความเป็นกันเองแม้กระทั่งในการประชุมในกลุ่มสาระพี่นิยมก็จะแทรกข้อคิดแทรกความรู้หรือชี้แนะสอนน้องๆในกลุ่มสาระหรือแม้กระทั่งบางครั้งก็มีการแซวหยิกแกมหยอกเล็กน้อยทำให้การประชุมเนี่ยมีความสนุกสนานขึ้นคืนเครงไม่ตึงเครียด นะคะสรุปภาพโดยรวมพี่นิยมเป็นคนน่ารักใครได้พบเห็นรู้จักก็จะรักใคร่ทุกคนนะคะสำหรับอาชีพครูเปรียบเสมือนเรือจ้างฉะนั้นพี่นิยมก็เปรียบเสมือนพี่นิยมได้ถึงฝั่งของอาชีพครูแล้วนะคะจึงขอฝากกลอนบทนี้ให้พี่นิยม นะคะไว้ เป็นความภาคภูมิใจในอาชีพครูค่ะ หน้าที่ครู คือให้ไม่เลือกศิษย์ ทุกชีวิตผิดถูกคือลูกหลานจะยากดีมีจนคนขอทาน ศิษย์คืองานของครูยมอยู่ร่ำไป รักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ
นิยม ทายสิใคร ไหน <laughs> เขสั่งว่าให้ถ่ายแนวนอน ฉันไม่ดื้อนิยม ฉันเป็นคนไม่ดื้อเลยอ่ะ ก็ ฉันน่ะส่งช้าหน่อยเพราะฉันต้องไปย้อมผม แล้วก็ลูกฉันมันก็ช่วยฉันตัดผมหน้าม้าฉันอยู่ <laughs> เธอดู เธอดูผมฉันสิ <laughs> นิยม ฉันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ดูตัด โอเค อ้าว เอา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 เข้าเรื่องเข้าเรื่อง ฉันน่ะเป็นเพื่อนที่เธอรักมากที่สุดในโลก เธอไม่ต้องถามว่าใครบอก ฉันบอกเอง แล้วก็ เธอนะ จะเกษียณแล้ว ฉันรู้เธอดีใจมากเลยอ่ะ เธอ จะได้เงินเดือนโดยที่เธอไม่ต้องสอนหนังสือ เธอนับวันนับเดือนตลอดฉันรู้นะ แล้วก็ตลอดเวลาที่ฉันคบเธอเนี่ย เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยรู้ไหมเพราะว่า ตอนที่ฉัน รุ่งเรืองดีนะ แล้วก็ มีความสุขในชีวิต เธอก็ส่งเสริมแล้วเธอก็ดีใจด้วย ยินดีกับความสุขนั้น ตอนที่ฉันตกอับ ทุกข์สุดในชีวิต เธอก็ไม่ทิ้งฉันเนาะแม้แต่เธอจะเกษียณไปแล้วเธอยังหอบหิ้วฉันให้มาเป็นภาระกับ ฝ่ายทั่วไป แล้วก็ สร้างความวุ่นวายให้กับป๋อแล้วก็ต้อม ตลอดเวลาที่คบกันอะ เธอเป็นคนช่างเล่ามากเลยอะ ฉันจะถามอะไรเธอเธอจะเป็นคนตอบได้ทุกเรื่องเลยแต่เธอเกริ่นยาวมากเลยนิยม จนนานจนแบบ เราจำไม่ได้อะว่าเรากำลังจะพูดเรื่องอะไรกัน <laughs> เนาะ เธอแต่แต่ฉันก็มีความสุขนะ ที่จะฟังเธอพูด เล่าอะไร ตามภาษาคนแก่เนาะ เอ่อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะนิยมที่ฉันจำตลอดเลย เธอสอนฉันเสมอเลยว่านิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ยายแจ๊ด ฉันก็ ทำไม่ค่อยได้หรอกนิยม ฉันมันก็เป็นฉันนะนะเธอเป็นคนใจเย็นฉันเป็นคนใจร้อน แต่เราคบกันได้ เพราะว่า มันรักกันมันผูกพันกันเนาะเพื่อนก็มีแค่นี้แหละ เอ่อ ถ้าเธอมา โรงเรียนนะ ฉันจะเลี้ยงจำบะเธอ ไอ้จำบะนี่ก็อีกเหมือนกันนะเกิดมาฉันไม่เคยรู้เลยมันคืออะไร เธอเป็นคนบอกฉันว่ายายแจ๊ด จำบะเนี่ยมันก็คือน้ำแข็งใส ที่ใส่ขนมปังใส่น้ำแดง แล้วฉันก็บอกก็ใช่สิ ก็เธอเรียกมันจำบะทำไม เธอก็บอกว่าเอ้ายายแจ๊ดก็มันสายนมด้วยไง <laughs> ฉันชอบมากเลยถ้าเธอมาโรงเรียนนะฉันจะเลี้ยงจำบะเธอ ฉันรักเธอนะโยม โยมเพื่อนรัก
ขอมอบต้นไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะไปจะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ คุณ เป็นกำลังใจให้เธอเป็นกำลังใจให้คุณเป็นสิ่งเสนอให้คุณ นี่คือความทรงจำดีๆที่ลุงยมมอบไว้ให้กับพวกเราชาวนบรสวสอง พวกเราจะไม่มีวันลืมลุงยมเลยค่ะ คิดถึงเสมอนะคะ ขอให้ลุงยมมีความสุขในวัยเกษียณอายุราชการค่ะ
สวัสดีค่ะป๋าเกลนะคะ เกลก็ขอให้ป๋ามีความสุขหลังวัยเกษียณนะคะ ขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรง เอาเป็นว่ายังไงป๋าอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะคะ รักป๋านะ
สวัสดีค่ะลุงตุ๊กนะคะแซวลุงเรื่องเกษียณบ่อยมากได้เกษียณจริงๆแล้วยินดีด้วยนะคะก็อยากขอบคุณลุงมากๆที่คอยแนะนำช่วยเหลือดูแลตั้งแต่รู้จักกันมาเลยขอบคุณลุงมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอให้ลุงมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุขได้เที่ยวได้พักผ่อนได้ทำอะไรที่อยากทำขอให้มีสุขภาพแข็งแรงถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
เปิดประตูห้องเข้าไปก็คงจะไม่เจอแล้ว ไม่มีใครมาเล่นมุกให้หนูฟังแล้วนะคะ รักและเคารพเสมอค่ะ คุณนิยม สวัสดีค่ะ
หนึ่งแสงงามส่องแสงแต่งศิษย์สรร ประจวบวันเวลาคราเกษียณ ล้วนงดงามด้วยความดีที่เพาะเพียร จึงจดเจียนย้ำค่าว่าครูดี ครูนิยมสมวาจาตามนามขาน งามผลงานย้ำค่าสมศักดิ์ศรี ทั้งงามเกียรติงามยศปรากฏชี้ คือครูที่มีนามว่านิยม ขออัญเชิญไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขอย่างสุขสม เกียรติภูมิจะปรากฏชนชื่นชม คุณความดีสั่งสมตราบนิรันดร์
จากวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประโยคนี้หนูมักจะใช้พูดในงานวันเกษียณอายุราชการที่จัดขึ้นทุกปีในบทบาทหน้าที่ของพิธีกร ซึ่งบุคคลหนึ่งที่หนูเชื่อว่ามีส่วนผลักดันให้หนูได้รับหน้าที่พิธีกรและได้ทำงานประชาสัมพันธ์ บุคคลนั้นก็คือลุงนิยม อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เปิดโอกาสให้หนูได้ฝึกทักษะทางด้านการพูด ได้ฝึกประสบการณ์ และได้พัฒนางานจนถึงทุกวันนี้ และในโอกาสที่ลุงจะเกษียณอายุราชการ ก็อยากให้ลุงได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข ได้ทำกิจกรรมอย่างที่หวังและตั้งใจไว้ และให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมภาพบรรยากาศที่เราเคยทำงานด้วยกัน ณ ที่แห่งนี้ ณ วมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาสองค่ะ
คุณลุงสวัสดีค่ะโธ่นี่แป๊บๆเกษียณแล้วเหรอเนี่ย นะคะยังไงก็ขอให้คุณลุงนะคะ อ่าเกษียณออกไปแล้วนะคะใช้ชีวิตนะคะในวัยรุ่นอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลายนะคะให้มีความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมอัปเดตนะคะข่าวคราวบ่อยๆให้ได้เห็นบ้างนะคะว่าไปเที่ยวไหนบ้างหนุ่มหล่อคนนี้ นะคะ จะรักแล้วก็คิดถึงคุณลุงนะคะเสมอแล้วก็ตลอดไปรักคุณลุงนะคะขอบคุณกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยที่คำแนะนำแล้วก็ได้ให้ความรู้แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทั่วไปกับคุณลุงรักคุณลุงค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะป๋ายม รองนกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับป๋าที่ป๋าจะได้หยุดพักผ่อนแล้วนะ และต้องขอขอบคุณป๋ามากๆค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ที่ป๋าคอยเป็นที่ปรึกษา เป็นพี่เลี้ยงในการทำงานของน้องคนนี้อย่างดีมาโดยเสมอ ขอบคุณมิตรภาพ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติการทำงานของน้องคนนี้เสมอ ถึงแม้เป็นระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆนะคะ แต่ก็รู้สึกผูกพันมาก ขอให้ป๋ามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ว่างๆ กลับมาเยี่ยมหาน้องๆ ที่ครอบครัวกลุ่มบริหารทั่วไปของเรานะคะ ยินดีต้อนรับป๋าเสมอค่ะ รักป๋ายมนะ บ๊ายบาย